สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาตรงหน้าบ้านนี่นะคะ มาดูเม็ดเมล็ดจันผานะคะ ปกติจันผาเนี่ยเป็นพืชที่ขึ้นที่หน้าผาที่แห้งๆนะคะ นี่ ดูเม็ดของมันขึ้นเป็นพวงใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เม็ดของมันเนี่ยถ้าแห้งแล้วสามารถนำมาเพาะนะแช่น้ำสักหนึ่งสองคืนแล้วก็นำมาเพาะในดิน ออกเป็นก้าจันผาเอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ อันนี้ที่น่าแปลกก็คือมันจะหันไปทางทิศตะวันตกนู่นนะคะเพื่อนๆทางท่านทิศตะวันออกคือด้านด้านที่มองเห็นเนี่ยนะคะ จะไม่มีก้านมาทางนี้เลย นี่ก็ตายไปหนึ่งก้าน นี่หันมาทางตะวันตกมาทางนี้หมดเลย เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ค่ะ หาคำตอบไม่ได้ บางคนก็บอกว่าจะมีดอกมีอะไรด้วยเราคอยดูต่อไปนะคะ จันผาขึ้นที่หน้าบ้านเนี่ยญาติเอามาให้ตอนขึ้นบ้านใหม่อะค่ะ ปลูกได้แล้วสวยงามเป็นช่อจัดสวนได้สวยค่ะ